สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกใช้สีนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ดีไซน์งานกราฟิกของเรางาน info ของเรามาเยอะพอสมควรแล้ว หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าได้ไอเดีย แต่ยังมีปัญหาเรื่องของการเลือกใช้สีอยู่ว่า เพราะไม่รู้ว่าจะใช้สีไหนที่จะเหมาะสมกับงานของเรานะคะ สีไหนคู่กับสีไหนอะไรแบบนี้ สีไหนมันจะแมทกันบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการก็คือเราสร้าง หรือว่าเรากำหนดธีมสีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ color dot adobe dot com พอเข้ามาเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ามีอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าเราลองคลิก เลือกสีสักอันหนึ่ง เราต้องการสีแดง เราลากชิ้นส่วนนั้นไปหนึ่งอันนะคะ มันจะกำหนดสี ห้า สีที่แมทช์กับสีที่เราต้องการ เราสามารถเลือกสีพวกนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการแบบนี้ เราขยับแบบนี้เราต้องการสีที่มันต่างกันไป เราก็สามารถกระจายได้ หรือเราต้องการสีออกพาสเทลนิดๆ ไม่เอามาอยู่ด้วยกันหมดได้ไหม มันก็จะเลือกสีที่แมทช์กันให้นะคะ แบบนี้ วิธีการพอได้สีที่ถูกใจแล้ว print screen เราเสร็จแล้วเราก็เอาไปวางจากนั้นเราก็คลิกชิ้นส่วนที่เราต้องการใช้หลอดดูดสี ดูดไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้สีที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าของใครไม่มีหลอดดูดสี เราก็สามารถทำได้โดย เราก็ไปตั้งค่า Color Mode ตรงนี้เป็น อาร์ จี บี เสร็จแล้วเราค่อยมาดูว่าสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ค่านี้คืออะไร หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สองร้อยสิบแปด สองร้อยห้าสิบห้า โอเค แบบนี้ เราก็จะสามารถได้สีตามที่เราต้องการได้เช่นกันนะคะ เป็นไงคะ วิธีการเลือกใช้สี แบบที่เราต้องการ เราก็จะได้สีที่ถูกใจ